ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชัยนาทแล้วนะคะ แล้วแบบเพิ่งเป็นรู้ว่าตัวแบบอำเภอตาคีอ่ะ มันอยู่ชัยนาทนะ หนังเรื่องนี้เนี่ย ที่ใหม่เจริญปุระเล่นกับเบลล่า เรื่องอะไรวะ ตาคีอ่ะ
ตาคีหรือเปล่า
ตาคีที่มันแบบจะไปกับตาคีอะไรสักอย่างอ่ะ
Okay.
เออข้างหน้าเราก็จะเป็นสวนนกนะคะ เคยมาเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้วอ่ะ สวนนกชัยนาทอ่ะนะคะไกลๆแล้วก็มีแบบวิวทุ่งนา วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยดู
ตามทุ่งนานี่นก
ท้องฟ้าแจ่มใสมาก
นกสีขาว
ผิดกับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เราตั้งใจว่าจะออกมาเที่ยวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ว่าพายุเข้าแล้วก็ฝนตก ตั้งแต่ตีสี่ทั้งคืนเลยแหละ แล้วทีเนี้ยก็เลยอ่าเว้นไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราจะมากางเต็นท์ด้วย แล้วเอ่อป้องกันการอ่าต้นไม้หักหรือว่าน้ำป่าไหลหลากนะคะ เราก็เลยเอ่อมาวีคนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นตีสี่ออกจากบ้านตีห้าแล้วก็ขับรถก็ยังมืดๆอยู่ก็แบบเออเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าด้วยนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูภาพพระอาทิตย์ขึ้นกัน
นี่ไงนี่ไงสวนนก
เนี่ยสวนนก
ใช่ไหม
ใช่ มันจะอยู่ติดกับอบตชัยนาทนะคะ
นี่ไง
เนี่ยค่ะ ด้านด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นสวนนกชัยนาทมาเมื่อประมาณสักห้าหกปีแล้วอะจริงๆอะเราต้องเลยตัวเมืองชัยนาทไปอีกนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเลี้ยวผิดเลี้ยวเข้ามาในตัวเมือง ก็ประมาณสี่สิบหกกิโลอะค่ะ เราถึงจะถึงอุทัยนะคะ อันนี้ก็ด้านขวาก็เออด้านซ้ายก็จะเลี้ยวไปเขื่อนเจ้าพระยาอันนี้ก็ยังไม่เคยไปเที่ยวเหมือนกัน ก็ผ่านแว ประมาณอีก ยี่สิบเอ็ด กิโลเราจะถึงแล้วนะคะ จุดมุ่งหมายเราคือที่
สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ตอนนี้เรากำลังจะไปสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับอีกประมาณสักยี่สิบ สิบเจ็ดกิโลนะครับ น่าจะถึงแล้ว อันนี้เป็นทางเข้าไปอำเภอลานสักนะครับ ก็ปลูกต้นสักสองข้างทางเยอะมากนะครับ อำเภอลานสัก
สองข้างทางก็จะปลูกข้าวนะคะ แล้วก็บนเขาเรียกว่าอะไรนะ คันนาใช่ไหม ก็จะปลูกต้นตาล
แถวนี้บรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่ ก็เงียบๆอันนี้เป็นบ้านหินไก่เขี่ยนะคะ ผ่านบ้านหินคือมีคอกไก่ มีเล้าไก่ มีแบบยังเป็นแบบบ้านๆอยู่อะเข้ามาตรงหุบป่าตาดแล้วนะคะ ก็จะสองข้างทางก็จะเป็นมีเป็นรีสอร์ทค่ะ แล้วก็เป็นบ้านคนนะคะ แล้วก็อากาศเย็นนะคะ ไม่ร้อนเลย ประมาณสองกิโล เราก็จะ
ประมาณเจ็ด
ประมาณเจ็ดกิโลเราก็จะถึงเนี่ยสวยมากเลยมันจะเป็นเหมือนช่องเขาอะค่ะ มันมันจะเป็นเหมือนช่องเขานะคะ ระหว่างเราอากาศแบบสดชื่นมากเลยค่ะ ได้กลิ่นแบบกลิ่นแบบไอดินอะเหมือนฝนมันตกใช่ไหม แล้วก็กลิ่นมันกลิ่นดินเลยแหละ ตรงเนี้ยสวย อันเนี้ยหุบป่าตาดแต่ว่าเดี๋ยว อากาศเย็นมาก นกนกนกเอี้ยง มันยังไม่ถึง อันนี้ก็มีรถ
นี่ไงสวิตเซอร์แลนด์แน่เลยโอ้ยโอ้
นักท่องเที่ยวนะคะเขาก็
ย
มาเป็นรถบัสเลย
นี่ไงถึงแล้ว
จริงๆมัน
แล้วเขาอ่ะชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้
เนี่ยค่ะถึงแล้วค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะบ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์ นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ มีรถบัสมาด้วย ก็เดี๋ยวเรา
นี่แหละตรงนี้แหละที่เขาถ่ายรูปกันแต่เดี๋ยวเราไปเริ่มจากตรงนู้นเลย
ถึงแล้วค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ ประเทศไทยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับรถแล้วก็วิวนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังที่เราผ่านมานะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นรถบัส
อ้าว
ของคนไทย ค่ะ แล้วก็เป็นด้านหน้านะคะ เป็นวิว โดยรอบ เดี๋ยวเราจะมาดูบริเวณโดยรอบตัวกันนะคะ ว่ามุม สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เดินมาเลยค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมุมกว้างกันนะคะ ว่ารอบๆเราเนี่ยมันอลังการขนาดไหน รวมทั้งถึงท้องฟ้าของวันนี้ด้วยค่ะ เอ่อ สังเกตนะคะว่าจะมีแมลงปอ อยู่ด้วยเยอะมากด้วยค่ะ ซึ่งในในเมืองหรือว่าชานเมือง ที่อยู่อ่ะ มันไม่ค่อยเห็นแล้วนะแมลงปอเนี่ย ทีนี้มีแมลงปอเยอะมากเลย เนี่ยแมลงปอก็ยังมีอยู่สื่อถึงแบบธรรมชาติตรงนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ แล้วก็มี โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ถ้าจะมาถ่ายรูปแล้วก็ชมวิวก็ ที่นี่ก็สวยอยู่เหมือนกัน ก็เห็นมุมแบบใหม่ๆเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปดูมุมนู้นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาจุดที่ อ่า เขาฮิตกัน
มุมนี้สวย หนึ่งสอง หลายบาทบาท
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จุดชมวิว อ่า สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมโดยรอบนะคะ สามร้อยหกสิบองศา อันนั้นก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะ ก็คือจะเป็นต้นตาลคู่สองต้นนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำไว้ให้บริการนะคะ อันนี้ดูดอกโป๊ยเซียนนะคะ แบบ ดอกสวยมากค่ะ จะมีสีแดงแล้วก็สี สีแดงสองต้นแล้วก็สีชมพู ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกัน
เดินเลยครับด้านนี้เลยหุบป่าตาดเชิญเลยนะครับ ครับผม
เดี๋ยวกำลังจะเดินขึ้นไปนะ ถ่ายวิดีโออะค่ะ อยากได้รูปอะ อันนี้เรากำลังเดินขึ้นไปหุบป่าตาดนะคะ New normal แบบไม่เห็นอะไรเลย ถ้าเห็น ถ้าเห็นหน้านิกนะ คือแบบ มีหมวก มีแว่น ผ้ากัน จะปิดปากปิดจมูก โอ้ย หายใจไม่ออกแล้วเนี่ย ว่าไฟฉายที่เราเขามีให้เราเอามาข้างล่างอะ มันหมด เดี๋ยวเขาบอกว่าใช้ไฟฉายมือถือ ใช้ไฟฉายมือถือได้นะคะ จะเป็น เดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำกัน ไปเดินลงไปค่ะ ไฟฉายเปิดแล้ว ไฟฉายแบบน้อยมากอะ มืดมาก น้ำหยด ถึงแล้ว ปิด ระวังหิน ระวังหินร่วง อันนี้เป็นบันได ให้ลงก็ไม่ไม่ชันมากนะคะ แต่ว่าความสูงลงลึกลงไปก็ลึกอยู่ แต่ว่าเดินง่ายค่ะ เดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นจุดพักนะคะ แล้วก็ให้ถ่ายรูป ค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เราออกมาจากถ้ำแล้วก็จะมาเจอจุดพักตรงจุดนี้นะคะ ลง ไปข้าง ล่างอีก ถามว่าที่นี่มีสัญญาณไหม เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไม่มีสัญญาณนะคะ เอ ไอ เอส ไม่มีสัญญาณนะคะ ถ้ามาที่นี่อะค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติของหุบป่าตาดกัน จะมี เนี่ยค่ะ หุบป่าตาดก็จะอยู่ที่ห้วยโคกนะคะ เป็นภูเขาบริวารของเขาปลาร้าค่ะ ซึ่ง มีลักษณะพิเศษคือแต่ก่อนนะเคยเป็นถ้ำมาก่อน แล้วก็มีเนื้อที่ประมาณสองไร่เศษนะคะ แล้วเราก็ลงมาตรงจากจุดด้านบนแล้วนะคะ ที่ เราบอกว่าตรงข้างล่างเนี้ยมันเป็นเหมือนหุบป่าตาด แล้วก็เป็นที่มาของชื่อคำว่าหุบป่าตาดนะคะ สวยนะคะ แบบสไตล์มินิมอลมากเลย ไอ้ใบแบบเนี้ย คือที่เขานิยมเอาไปแบบ ทำแต่งรูปอาร์ตอาร์ตอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปแบบในห้อง อาร์ตอาร์ตก็มันจะเป็นใบแบบอย่างเงี้ย ทางก็ไม่ได้แบบลำบากมากนะคะ เขาก็เหมือนปูกระเบื้องเดินง่ายอยู่ดี ทางดีนะคะ ดู ลงมาในนี้เสียงก็จะก้องๆหน่อยอะค่ะ อันนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะตรงเนี้ย เดี๋ยวรอตากล้องเราก่อน ตากล้องยังไม่เดินมา เดินวนกลับ นี่ ตรงนี้มีแสงสวย นี่ดูดูดูถ่ายรูป แสงเข้าหน้า เนี่ยค่ะ แสงเข้าหน้าพอดี นี่ตรงนี้ก็มีแสงนะ เนี่ย ถ่ายแสงสวย แสงที่มันลงมาจากใบไม้เห็นไหมค่ะ อันนี้ก็คือหินงอกหินย้อยนะคะ ตัวแบบยังไม่เห็น
เนี่ย เนี่ย
ไหนอะ
ที่ไฟเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยเข้าไปดิเข้าไปเข้าไป
นั่นไง มันกัดไหม <laughs>
ไม่กัดหรอก ถ่ายใกล้ๆ
อืม
ถ่ายแบบวิดีโออ่ะ
อันนี้เป็นกิ้งกือสีชมพูนะคะ อืม เขาบอกว่าต้นนี้มันไปทำกองได้นะ ดูข้างในมันกวง ซาฟารีมากวันนี้ มาเดินศึกษาธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นปอหูช้าง โชคดีที่วันนี้ฝนไม่ตก นี้เราก็กำลังเดินกลับกันแล้วนะคะ เรากำลังเดินกลับ